จากวอชิงตันสู่ลอนดอนครับ ประธานาธิบดีเซเลนสกี้เดินทางถึงอังกฤษเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2025 และการเยือนครั้งนี้ไม่ได้มาแค่ขออาวุธ แต่ยังมีเรื่องเงินของรัสเซียด้วยครับ เซเลนสกี้เข้าพบนายกรัฐมนตรีเคียร์ สตาร์เมอร์ และได้รับการต้อนรับจากคิงชาร์ลส์ที่ 3 ที่พระราชวังวินเซอร์ หัวข้อหลักคือการขอความร่วมมือทางทหารเพิ่มเติม ทั้งการฝึกนักบินและระบบป้องกันทางอากาศรุ่นใหม่ เพื่อเตรียมรับมือกับการโจมตีของรัสเซียที่ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ และสิ่งที่เป็นสัญญาณชัดเจนจากอังกฤษคือ การประกาศจะเร่งโครงการผลิตขีปนาวุธทางอากาศเพิ่มเติม เพื่อนำส่งสนับสนุนยูเครนในช่วงฤดูหนาวนี้ครับ และเซเลนสกี้ยังพูดถึงเรื่องของการใช้ทรัพย์สินรัสเซียที่ถูกแช่แข็งเพื่อเอามาช่วยยูเครน อังกฤษเป็นหนึ่งในประเทศที่ผลักดันแนวคิดนี้ครับ ว่าอาจจะใช้ดอกผลจากทรัพย์สินเหล่านั้น เพื่อมาสนับสนุนการฟื้นฟูและซื้อยุทโธปกรณ์ แต่หลายประเทศในยุโรปและสหรัฐเอง ก็ยังกังวลถึงเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศ และผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของระบบการเงินโลก หลายฝ่ายจึงมองว่านี่เป็นเกมสองขาของยูเครน ขาหนึ่งคือขออาวุธเพื่อสู้ในสนามรบ อีกขาหนึ่งขอแหล่งทุนเพื่อสู้ในสนามเศรษฐกิจ เพราะถ้าได้เงินก้อนใหญ่จากทรัพย์สินที่แช่แข็งของรัสเซีย ยูเครนอาจจะยืนระยะได้อีกหลายปีครับ คำถามคือ ถ้าโลกยอมให้ยึดทรัพย์ของศัตรูได้จริงๆ ประเทศต่อไปจะเป็นใครครับ และจะมีประเทศไหนที่ยังเชื่อมั่นในระบบการเงินที่มีมหาอำนาจเป็นผู้คุมเกมอยู่บ้างครับ